สวัสดีครับพวกผม KoonPluem นะครับในเกม Critical Ops นะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานนับเดือนพอดีผมมีปัญหากับโน้ตบุ๊กนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลย ไม่ได้อัพคลิปลงให้นะ เพราะว่า แอปตัดต่อผมปลิวกับโน้ตบุ๊กที่เผลอไป ล้างเครื่องเล่น <laughs> โอเคช่างเถอะ อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญก็คือวันนี้ผมก็จะมา โชว์การตั้งค่าล่าสุดในโทรศัพท์ของผมนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็หน้า General ครับ ทั่วไป ภาษาอังกฤษแน่นอน frame rate แน่นอน ผม ความจริงโทรศัพท์เครื่องนี้ของผมอ่ะ มันเล่นได้ 90 นะ แต่ตอนอัดคลิปมันเหลือแค่ 60 ก็ทุกคนก็ลองดูนะครับว่า frame rate ตรงนี้ทุกคนปรับได้มาก 60 ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร 60 มันก็ลื่นเหมือนกัน ทางนี้ก็แล้วแต่ประสิทธิภาพของเครื่องแต่ละคนนะครับว่าแรงหรือไม่แรง Control Opacity ก็ 100 แน่นอน เขาเรียกว่ายังไงนะ เขาเรียกว่าความชัดของปุ่มเล่นเราอ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ครับ อันหน้าๆไม่มีหรอก Gameplay แน่นอนว่าตรงนี้ผมใช้ 00 ขนาดเป้าใช้ 59 ครับ Hit Marker ติ๊กครับ แล้วก็ damage ที่โชว์รอบข้างที่แบบเวลาเราโดนสกิดมาเนี่ย ผมใช้แบบใหญ่นะ แล้วก็ Quick Swap Weapon ก็คือวิธีการเปลี่ยนอาวุธอย่างฉับพลัน ผมใช้เป็น Primary แล้วก็ Automatic Weapon Swap ผมติ๊กถูกนะครับ Automatic Swap to Knife ผมติ๊กออก Auto Equip on Pick Up ผมไม่ใช้ Control ผมใช้ปุ่มประมาณนี้ครับ ผมเล่น 4 นิ้วนะครับ แต่ว่าก่อนผมเล่น 3 นิ้วนะ เดี๋ยวก็ผมก็จะโชว์ setting ที่ผม เล่น 3 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค Dynamic Movement Pad ติ๊กออกแน่นอน Aim Assist ใช้ 100 ครับ Sensitive ครับ ตรงนี้ ความเร็วใน แนวนอนครับ ผมใช้ 3 ครับ ความเร็วแนวตั้งผมใช้ 1.3 ครับ ความไว scope ของปืน AR นะครับ ผมใช้เป็น 100 นะครับ ใน ความไวแนวนอน แนวตั้งใช้ 100 ครับ แล้วก็ scope sniper นะครับ ผมใช้แนวนอน 170 ใช้แนวตั้ง 170 ครับ แล้วก็ตรงนี้ Advanced Setting ติ๊กถูกไว้นะครับ Administration ผมใช้ 9 ครับ แนวนอน 9 แนวตั้ง 9 นะครับผม แล้วก็ Default Shoot Button ไม่ใช้ครับ Activate Secondary Shoot Button ไม่ใช้ครับ Activate Aim Joystick ไม่ใช้ครับ Invert Touch ครับอย่าไปยุ่งกับมันครับ Button Behavior อันนี้ผมไม่รู้กันอะไร ผมก็ยังไม่รู้เลย Gyro ไม่ใช้ครับ กราฟิกผม ใช้ Low ทุกอย่างครับ ติ๊ก Texture ครับ เอา Particle ออก เอา Environmental Particle ออกครับ Color ใช้ None Audio ใช้ Master ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปแชร์การตั้งค่าโทรศัพท์ล่าสุดของผมที่ผมใช้เล่นอยู่นะ ถึงตัวผมนั้นจะใช้ iPad เล่น Critical Ops ในตอนนี้ แต่ว่าโทรศัพท์ก็มีกลับมาเล่นบ้างก็สนุกครับ ส่วนตัวก็ ผมก็ยังแอบชอบโทรศัพท์นิดนึงอยู่ครับ เพราะว่า เราใช้มันเล่นมานานไง <laughs> ก็คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการตั้งค่าที่ผมใช้คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดว่าแบบตรงนี้ตรงนี้ผมปรับเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าผมนั้นจะมีคลิปแยกไว้ทีนึงแบบว่า setting ตรงนี้อาจ setting ตรงนี้เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วก็ขอโทษด้วยครับที่หายไปนานนับเดือนนะครับ เพราะว่า ติดปัญหาเรื่องที่ผมต้องเอาโน้ตบุ๊กไปลง Windows ใหม่นั่นเอง จากปัญหาที่เกิดขึ้น ที่แบบว่าอยู่ๆเครื่องมันก็ขึ้น Recovery Key นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องให้ร้านช่วยนะครับ แอปที่ผมตัดต่อไว้ก็ที่มีตัดต่อ มันก็หายหมดเลย ก็นะครับสาเหตุที่ นับเดือนแล้วไม่ได้ลงคลิป และผมก็ไม่ค่อยอยากจะ stream ด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไม่ได้ว่างนะครับ ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับ ยังไม่ได้ปิดเทอมเหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันครับ setting KoonPluem ครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับ สิ่งที่ผมได้แชร์พวกคุณทั้งหมดนั้น หรือว่าจะลองเอาปรับไปใช้ดูให้มันเข้ากับ ความถนัดของแต่ละคนนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ see you ครับ Have a nice day ครับ ขอวันที่ดีครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปวิดีโอครับ